วันนี้น้ำตาลมียางเข้าใหม่นะคะ เป็น สิบสามจุดหกขีดยี่สิบหก ค่ะ ยางหลังรถแทรกเตอร์ สี่สิบห้า ถึง ห้าสิบเอ็ด แรงม้านะคะ ยี่ห้อโอตานิสภาพนางฟ้ามากๆเลย เข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคู่นะคะสำหรับตัวนี้ล่ะสินค้า สี่ห้าเก้า ค่ะ พี่ๆท่านใดที่สนใจแจ้ง สี่ห้าเก้า มาหาน้ำตาลได้เลย ตัวนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ยางหลังรถแทรกเตอร์ สี่สิบห้า ถึง ห้าสิบเอ็ด แรงม้ายี่ห้อโอตานิค่ะ รุ่น เอฟ สามสิบห้า นะคะ น้องสภาพดีมากๆเลยนะคะ ดอกยางสวยสูงเลยนะคะ ไม่มีแผลปะไม่มีแผลรั่ว ขอบกระทะไม่บิ่นไม่แตกนะคะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์แท้มือสอง ไม่ใช่ยางหล่อดอกนะคะ ขอบกระทะแน่นเลยนะ ไม่มีแบบบิ่นไม่มีแตกเลยนะคะ ยี่ห้อโอตานีนะ รหัส สี่ห้าเก้า นะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจทักหาน้ำตาลได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ตามนี้ สำหรับคู่นี้นะคะ น้ำตาลขอปล่อยที่ราคาคู่ละ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ราคานี้ส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลย และมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจติดต่อมาหาน้ำตาลแล้วแจ้งรหัสมาหาน้ำตาลได้เลยนะคะ หรือมารับเองกันที่หน้าร้านกันก็ได้นะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร ร้านวรทิพย์แทรกเตอร์นะคะ เปิดให้บริการทุกวันเนาะ แต่ก่อนมาโทรแจ้งกันก่อนนะคะ ว่าจะมาชมแล้วก็มารับยางรหัสไหนนะคะ เพื่อสินค้าได้ถูกขายหรือว่าถูกจองไปพี่ๆจะได้ไม่เดินทางมาเสียเที่ยวเสียเวลา สำหรับคู่นี้บอกได้เลยว่าสภาพนางฟ้าสวยมากๆ รหัส สี่ห้าเก้า นะคะ สนใจรีบแจ้งมาได้เลยนะคะ อยู่ไม่นานแน่นอนสำหรับคู่นี้นะคะ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหายางรถไถขอบยี่สิบหกโทรหาน้ำตาลได้เลยนะคะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ไว้ตามนี้เลยค่ะ